ประกอบช่างครับผม ชอบทำเครื่องที่ไหนก็ตามครับผม อยากเป็นช่าง ติดนะอุ้ยร้อนครับผมวันนี้มาซ่อมเครื่องสูบน้ำนะครับผม มาตั้งวาล์วใหม่ครับผมวาล์วมันยัน นะครับผม ผมแกะหัวเทียนก่อน
ขาดอะไรมั่ง ฮะ
ต้องมาดึงลูกสูบให้มันขึ้นสุดไง งั้นจะตั้ง ดึงลูกสูบ ตั้งวาล์ว เรื่องอะไร มันยันน่ะดูดิบักเลย แน่นน่ะต้องตั้งใหม่ มันก็จะตาร์ทไม่ติดหรอก ลูกขึ้นสุดแล้ว ถ่ายก็ไม่ถนัดนะผมคนถือกล้อง นี่ครับผมตั้งวาล์วตรงนี้นะครับผมสองตัว ไอเสียก็ไอดี ไอยันนะครับผมแน่นปักเลย ต้องให้มันคลายตัวสักนิดนึง มันจะตั้งขยับได้ เดี๋ยวมาลองดู หัวเทียนก็เขิกมากแห้ง วาล์วในเครื่องน่าจะรวมแล้วนะ เครื่องรวม เครื่องสูบน้ำ รดน้ำคำเทศ เดี๋ยวมาลองเครื่องครับ มันเหมือนลูกปืนนะ ไม่มีจระบีเลยอะ ระบี ไม่มีเลยเผาอะ ติดอยู่แต่ เดินไม่นิ่งนะ
อะไรเสีย
นี่เราก็จะตั้งวาล์วนะครับผมเอา เราก็ดึงให้ลูกสูบนะครับหัวลูกสูบนี่นะครับผมขึ้นสุดเอานี่แย่นะครับผมแล้วก็ มาดึงตรงนี้มันหมุนมันหมุนหมุนไม่ได้ก็เราก็ต้องค่อยมาดึงเพื่อให้มันขึ้นสุดนะครับผม พอมันขึ้นสุดนะครับผมนี่เราก็เริ่มตั้งได้แล้วนะครับผม มันจะใช้กุญแจเบอร์10กับเบอร์14นะครับผมสองตัวนี้จับ ใช้สองตัวนี้จับตั้งนะครับผมตั้งตรงนี้นะครับ ผมก็ กล้องด้วยครับผมไม่ค่อยถนัด ตั้งวาล์วก็ตั้งวาล์วเครื่องสูบน้ำก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ ถอดหัวเทียนออกมาแล้วก็เอา ไอ้ควงเนี่ยครับผมจิ้มเข้าไปแล้วก็ดึงให้ลูกสูบมันขึ้นสุดนะครับ ให้มันขึ้นสุดแล้วก็มาตั้งวาล์วนะครับ มาครับเดี๋ยวผมไปตั้ง ของเดี๋ยวขอวางกล้องไว้ก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็ไขแน่นแล้วนะครับผมนี่ให้มัน ขยับได้อย่างนี้เพราะว่า ไอ้ตัววัดค่าไม่มีนะครับผมเราก็ ทำแบบ แก้ขัดไว้ก่อนครับผมก็มันไม่มีตัวไอ้เพจ วัดนะครับผมเราก็ ลองให้มาเอาแค่มันชิดๆไว้ครับผม เดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับผมใส่หัวเทียนแล้วก็มาลองครับผม ว่า มันจะติดไหมมันจะยันอีกไหมครับผม พอเราดูจังหวะมันนะครับผม นี่ครับ ผมอันนี้ไอเสียนะครับผมอันนี้ไอดีนะครับผมมันจะขึ้นลงสลับกันนะครับผมจังหวะ นี่นะครับผม เดี๋ยวไปลองดูครับผมเนี่ยผม เดี๋ยวใส่หัวเทียนก่อนนะครับแล้วก็ลองนะครับผม ไม่ถนัด ติดนะครับผม ใช้ได้แล้วนะครับผมนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม โอเคนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับผมมาซ่อมเครื่องสูบน้ำนะครับผม เครื่อง5แรงครึ่งนะครับผมตัวนี้ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบาย